11:30 น.ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งกำชับทหารช่วยดูแลทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการแพร่ขยายพันธุ์ของช้างป่าแนะควรเพิ่มโทษผู้กระทำผิดฆ่าช้าง 12 นาฬิการัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อระบุเงินบาทที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่องไม่ส่งผลกระทบต่อการส่งออกในช่วงไตรมาสที่ 1 พร้อมคาดว่าตัวเลขการส่งออกตลอดทั้งปีนี้อยู่ที่ 8-9% แต่กระทรวงพาณิชย์จะยังติดตามสถานการณ์ค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิด 13 นาฬิการองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบอกว่าหากกกต.จะให้ใบเหลืองหรือใบแดงแก่ผู้สมัครผู้ว่ากทม.จากพรรคประชาธิปัตย์ถือว่าไม่ได้เป็นผลมาจากรัฐบาลเข้าไปกดดันแต่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกกต. 13:30 น.หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเตือนเลขาธิการสมช.ออกมาสรุปการเจรจาระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่ม BRN จะจบลงที่การตั้งมหานครปัตตานีว่าเป็นการพูดที่ใช้ความระมัดระวังน้อยเกินไป 13:30 น.องค์การบริหารการบินพลเรือนสหรัฐอนุมัติการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในเครื่องบินโบอิ้ง787 Dreamliner หลังประสบปัญหาไฟลุกไหม้แบตเตอรี่และให้บินทดสอบแบตเตอรี่ใหม่ได้แต่ยังไม่กำหนดว่าจะอนุญาตให้เครื่องบินกลับมาให้บริการได้อีกเมื่อไหร่